มีคำถามมาหาครูค่ะ ว่าได้หัวหน้าใหม่มา แต่หัวหน้าใหม่คนนั้นน่ะไม่กล้าตัดสินใจอะไรสักอย่างเลย จะให้ approve พี โอ อะไรสักทีนี้ขอข้อมูลยิบเลย จะให้ confirm drawing อะไรสักอย่างก็บ่ายเบี่ยง ก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ข้อมูลตรงนั้นไป support ตลอดเลย ครูมีวิธีแนะนำไหม ครูมีวิธียังไงที่จะไม่ทำให้เขามาสร้างปัญหาให้กับผม ไม่ทำให้เขาไปสร้างอุปสรรคให้กับคนอื่น โอ้เป็นคำถามที่ร้อนแรงมากเลย คุณต้องใจเย็นๆนิดนึง เขาเป็นคนใหม่ เขายังไม่รู้วัฒนธรรมองค์กรของบริษัทนั้นๆที่เขาไปอยู่ว่าเป็นยังไง ครูมองว่าเจ้าของบริษัทเขาก็ต้องเห็นอะไรบางอย่างแล้ว ที่เขาให้คนคนนี้มาเป็นหัวหน้าคุณ จริงอยู่ที่คุณบอกว่าเขามีประสบการณ์ในการผลิตตัวสินค้าตัวเนี้ย แต่ว่าเจ้าของบริษัทเขาไม่ได้มองแค่นั้นแน่นอน เขาอาจจะมองจุดอื่นด้วย เพราะไม่งั้นอ่ะเขาก็คงเอาคนในบริษัทขึ้นมาเป็น จี เอ็ม แล้ว มันอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง อาจจะแบบทุกคนตัดสินใจเร็วหมดเลย แล้วกลายเป็นว่าผลเสียมันตกที่บริษัทไง ไม่มีใครอุดรูรั่วให้เขาเลย แล้วเขาเห็นคนเนี้ยเป็นคนละเอียดรอบคอบถี่ถ้วน ที่จะอุดรูรั่วให้เขาได้ เขาก็เลยให้คนนี้มาคุม ดังนั้นคุณก็ให้โอกาสเขานิดนึง ใจเย็นๆ เพราะแต่ละคนก็มีชุดข้อมูลในการตัดสินใจไม่เหมือนกัน แต่ละคนประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ไม่เหมือนกัน บางทีเห็นสถานการณ์อยู่ตรงหน้าเป็นอย่างเงี้ย เขายังตัดสินใจทำไม่เหมือนกันเลย อย่างบางคนเห็นรถปาดหน้ามาเงี้ย โหไม่ได้เลย ฉันยอมไม่ได้ ตามไปปาดหน้าคืน แต่บางคนก็เออไม่ เขาคงมีธุระมั้ง หรือว่าใครอาจจะเข้าโรงพยาบาลญาติเขาเสียหรือเปล่า เขาเลยรีบขนาดนั้น เพราะว่าตัวเขาเองก็เคยมีประสบการณ์ในด้านนี้ ขับรถเร็ว ก็ต้องรีบไป เขาอาจจะมีประสบการณ์แบบนั้นมา เขาก็เลยคิดในแง่นั้นไปได้ แต่อีกคนที่หัวร้อนที่บอกว่าไม่ได้ยอมไม่ได้ เขาอาจจะไม่เคยเจอสถานการณ์เหมือนอย่างอีกคนนึงก็ได้ เขาเคยเจอแต่ว่าเฮ้ยปาดมากูปาดกลับปาดมากูปาดกลับ เขาก็ตัดสินใจไปปาดต่อ อีกคนนึงเขาก็ไม่ตัดสินใจไปทำอะไรอย่างนั้น เพราะเขามีชุดข้อมูลอีกเขาที่เขาตัดสินใจไปแบบนั้น อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน เขาก็มีชุดข้อมูลการตัดสินใจของเขา การดูของเขาที่เขาจะแอปพูฟอะไรออกไปสักอย่าง เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วคนที่โดนคือตัวเขา มันจะโดนเต็มๆเลย อาจจะโดนตำหนิด้วย โดนหักเงินด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดทำอะไรมาพลาด ดังนั้นคนที่เป็นลูกน้องก็ยังมองไม่ถึงมุมข้างบนไง ก็เลยตัดสินใจว่าเขาเยอะว่าเขายิบ ก็ใจเย็นๆนิดนึง ครูก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้คุณรู้สึกดีได้ นอกจากบอกคำว่าใจเย็นๆ ถ้าเกิดคุณร้อนลนไป เขาก็ไม่อนุมัติให้คุณโดยเร็วอยู่แล้ว เขาก็ยังคงขอข้อมูลจากคุณอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องร้อนรุ่มใจคุณ เขาให้ทำอะไรก็ทำ จริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำ คุณจะได้รู้ในตัวสินค้าตัวนั้นได้ลึกเข้าไปอีก รู้ในเนื้องานได้ลึกเข้าไปอีก อนาคตคุณไปโตขึ้น คุณมีข้อมูล support อยู่ในตัวคุณเยอะมากพอ คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น ตัวเขาก็เหมือนกัน เขาคงยังไม่มีข้อมูลที่มากพอ เขาเลยไม่มั่นใจในการตัดสินใจ ดังนั้นสิ่งที่เขาขอคือจะไป support ในตัวเขา ครูมองว่าถ้าเกิดมันเจอสินค้าที่เหมือนกันทุกๆครั้งทุกๆครั้ง เขาคงไม่ถามคุณยิบขนาดนี้ ดังนั้นครูก็บอกคุณได้ว่าให้ใจเย็นๆ เพราะยังไงคุณก็ต้องเจอเขาไปตลอด คือคุณเปลี่ยนหัวหน้าไม่ได้ แต่คุณเปลี่ยนตัวคุณเองได้ถามว่าคุณเปลี่ยนหัวหน้าได้ไหม เปลี่ยนได้ แต่คุณก็ต้องไปอยู่ที่อื่น แต่ตราบใดที่คุณยังอยู่ที่เนี่ย คุณก็ยังคงต้องเจอเขา เจอเรื่องที่จะต้องให้คุณ support งานอยู่ตลอดตลอด ดังนั้นคุณก็จะเครียดไปทำไมอ่ะ ก็ทำอย่างที่เขาบอก ถ้างานมันไม่เดิน มันติดขัด คุณก็คุยกับเขาตรงๆว่าเฮ้ย ปัญหามันเป็นแบบนี้ครับ มันจะต้องอนุมัติโดยเร็วครับ ไม่งั้นมันจะสั่งของกันไม่ทันแล้วครับ แล้วถ้าเกิดมันด่วนขนาดนั้น แสดงว่าไม่มีแผนอะไรกันมาเลย ต้องการด่วนถ้าเกิดหัวหน้าคุณเป็นอย่างนี้ก็ต้องขยับแผนออกไปหน่อยไหมเพื่อที่จะ support เอกสารเขาให้เขามั่นใจมากขึ้น เพราะท้ายที่สุดแล้วในการตัดสินใจอะถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมาคือบริษัทพลาด ไม่ใช่ตัวคนพลาด ตัวคนพลาดก็แค่โดนด่า บริษัทพลาดก็คือเงินเลย ทุนเลยก็ต้องมีเพิ่มขึ้น ถ้าอะไรมันไม่รัดกุมขึ้นมา การทำงานทุกที่มีปัญหาเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องงาน จริงๆเรื่องงานก็ไม่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องคนแต่เรื่องคนอ่ะมันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องงานใช่ไหม ในบริษัทมีงานมันก็ต้องมีคน มันก็พันกันไปอย่างนี้แหละ มันไม่ใช่ว่ามีแต่งานอย่างเดียวไม่มีคนทำเลย มันก็ไม่ใช่ งานมันมากับคนอยู่แล้ว ปัญหามันก็มาจากงานมาจากคนนั่นแหละ ทุกบริษัทก็ต้องมีการแก้ปัญหากันหมด อาจจะเจอในรูปแบบ เพื่อนร่วมงาน เจอในรูปแบบหัวหน้า เจอในรูปแบบเจ้านาย ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะรับมันได้ไหม คือถ้าคุณมองธรรมชาติของงานมันออก คุณก็จะไม่ทุกข์ไม่เครียดกับมัน บางคนก็จะพูดว่า เฮ้ย ที่เครียดนะมันไม่ได้เครียดเรื่องงานนะเว้ย มันเครียดเรื่องคน แล้วงานอยู่ดีๆ มันจะเดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้มันสำเร็จได้ไหม ไม่ได้ มันก็ต้องมีคนมาทำมันไป คนกับงานนะมันก็คู่กันอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณบอกว่างานไม่ติดปัญหาแต่ติดปัญหาคน ว่ามันก็แปลกๆอยู่นะ เพราะว่างานมันดิ้นไม่ได้ งานมันก็คืองาน มันก็วางอยู่ตรงนั้นอะถ้าสมมติเป็น พี โอ จะให้เปิด พี โอ แล้วถ้าไม่มีคนไปทำ พี โอ มันก็อยู่อย่างนั้น มันไม่สามารถจะไปส่งหาใครได้ ไม่สามารถจะคีย์เข้าระบบได้ มันก็ต้องมีคนเป็นคนทำ เพราะมีคนเข้าไปทำ มันก็จะเจอปัญหา มันก็จะมีปัญหา มันก็ต้องแก้กันไป ปัญหามันอาจจะไปกระทบกับอีกคนนึง กระทบกับอีกฝ่ายนึง มันก็ต้องแก้ต้องรับกันไป เพราะว่าถ้าแต่ละคนมันทนกันไม่ได้อะ บริษัทพังเลยนะ ไม่งั้นคนในโลกนี้มันทำงานร่วมกันไม่ได้นะ มันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครูว่าก็ต้องใจเย็นๆ ยังไงครูก็เอาใจช่วย ก็อย่าไปร้อนรนกับสิ่งที่เจอข้างหน้า เขาให้ทำอะไรก็ทำไปก่อน คิดในแง่ดีไปก่อนว่า เออ ดี มันก็ทำให้ฉันเก่งในเรื่องนี้มากขึ้น ทำให้ฉันละเอียดรอบคอบมากขึ้น ก็คิดในแง่นั้นไปดีกว่า เพราะยังไงก็หนีกันไม่พ้น ยังไงครูก็เอาใจช่วยนะคะ พัฒนาตัวเองเยอะๆ ทำจัดซื้อต้องเก่งจัดซื้อ ครูหวังอย่างนั้นจริงๆ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจครูธัญญาค่ะ